สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglifeboard แล้วก็เว็บไซต์ itcoolgang.com ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันครับ นั่นก็คือ realme X3 SuperZoom นะครับ ซึ่งเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ realme X3 SuperZoom ก็มาในราคาอยู่ที่ 20,000 นะครับ มีทอน แต่ว่าอย่างไรก็ตาม คุณสมบัติของมันน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่ามันน่าสนใจอย่างไรกับราคานี้
สำหรับภายในกล่องของ realme X3 SuperZoom นะครับ นอกจากตัวเครื่องบวกเคสนะครับ ก็ยังมีอุปกรณ์เช่น 1 นะครับ ก็จะเป็น คู่มือนะครับ แผ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคู่มือการใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะมีมาให้นะครับผมเอาออกมาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ซ่อนไว้ในนี้ ข้างในนะครับ นอกจากตัวของแผ่นนะครับรองเครื่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับมีที่ชาร์จนะครับกำลัง 30 วัตต์มาให้นะครับ อันนี้ก็คือที่ชาร์จแบบ drive charge นะครับ ซึ่งที่จริงเอาของ ตัว Oppo ชาร์จก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวของสาย USB นะครับ ซึ่ง ข้างในนั้นจะเป็นขั้วเหลืองๆนะครับเนี่ยครับก็จะเป็น คู่สีเหลืองๆเพื่อจะรองรับระบบชาร์จของมันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับเข็มจิ้มซิมอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์เสริมนั้นค่อนข้างครบขาดเดียวคือหูฟัง แต่ว่าสมัยนี้ก็อย่าไปแคร์มากซื้อบลูทูธของ realme ก็ได้ราคาก็ถูกดีครับ เรามาเริ่มกับรูปร่างดีไซน์ของตัว realme X3 SuperZoom กันนะครับ ก็แน่นอนว่า realme X3 SuperZoom ก็จะมีหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใหญ่โตอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าผมก็เอาตัวที่แล้วมาเปรียบเทียบกันนะครับ ข้างนี้คือ realme X2 Pro นะครับ ซึ่งจะมีหน้าจอขนาด ตัวของ 6.4 นิ้วนะฮะ เนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าตัวเนี้ย ตัวขอบของหน้าจอนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่เยอะกว่าเห็นชัดเจน แต่ว่าหน้าจอตัวนี้เป็น AMOLED นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าสมมติว่า คุณต้องการใช้งานอะไรเงี้ย ตัวของหน้าจอ นะฮะ ตัวของตัวนี้ มันก็จะให้ความคมชัดน้อยกว่าตัวของตัวเดิมนะครับ อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพต่างๆที่ออกมาจากวิดีโอนั้นจะเป็นอย่างไรสำหรับตัวนี้กันครับ ถัดมานะครับนี่ครับเป็นปุ่มสำหรับปรับระดับเสียงของตัวเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ โดยฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเทียบกับตัวเดิมในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะแล้วก็ ต่อมานะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งขวานะครับ ฝั่งนี้จะมีปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ มาให้ซึ่งสามารถสแกนแล้วติดได้ทันทีนะครับ ถัดมานะครับก็คือส่วนบนของตัวเครื่อง ส่วนนี้จะมีไมโครโฟน เพียงอย่างเดียว รุ่นที่แล้วก็มีไมโครโฟนเพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงด้านล่างนะครับ ช่องใส่ซิมนั้นจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวของ realme X2 Pro นะครับ ก็คือจะอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม แล้วก็มีไมโครโฟนพร้อมกับ USB Type C แล้วก็ลำโพงของตัวเครื่องมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัว realme X3 SuperZoom นะครับ ก็จะจัดวาง layout คล้ายๆกับมือถือ realme รุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือตัวของX พวก 5G ต่างๆ ซึ่งยังบอกชื่อรุ่นเต็มๆไม่ได้นะฮะ แน่นอนว่ามันก็มีกล้องนะครับ กล้องของมันก็จะมีความพิเศษก็คือ มันสามารถถ่ายภาพแบบ super zoom ตามชื่อมันได้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวพร้อม LED flash แบบนี้นะครับ โดย realme นะครับบอกว่าจะมีทั้งหมด หลายสีนะครับ แต่ที่จริงอ่ะมีแค่ 2 สีให้เลือกนะครับนั่นคือสีขาวแบบนี้แล้วก็ สีน้ำเงินนะครับ แต่ที่จริงขาวเนี้ยผมก็ว่ามันสวยดีนะครับ เพราะว่ามันก็มีการเล่นเหลือบๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ มาดูในเรื่องของฟีเจอร์ในตัวเครื่องกันนะครับ ก็เริ่มต้นจากระบบความปลอดภัยกันก่อนนะครับ ระบบความปลอดภัยก็มี 1 สแกนลายนิ้วมือแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วแตะที่ปุ่ม power นะครับ กับระบบที่2นะครับ นั่นก็คือการสแกนใบหน้านะครับ พอเห็นใบหน้าปุ๊บก็สามารถสไวป์ใช้งานได้ทันทีนะครับ โดยระบบปฏิบัติการของ realme นั้นใช้ Android 10 เป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ครอบด้วย realme UI นะครับ แล้วก็นี่ครับมี slide bar ซึ่งเราสามารถที่จะ เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างง่ายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวของ notification ก็สามารถที่จะ เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นเนี่ยก็คือมันจะมีลูกเล่นต่างๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ จุดเด่นของมันก็คือไอคอนของมันนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปทรงได้นะครับ โดยการเปลี่ยนง่ายมาก ทำงี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ setting นะครับ มันจะเข้าไปที่ home screen and lock ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นคุณหาคำว่า icon style icon style เสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปทรงได้ทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ นั่นก็คือแบบ art ไปเลย art ก็คือเป็นตัวของตนเอง default จะเป็นวงกลมเหลี่ยมนะครับ petal นะครับ ก็คือจะเป็นโค้งๆนิดนึงนะครับ พอเรากดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยน icon style เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับก็เบื้องต้นของตัวหน้าตา มันก็จะประมาณนี้ พร้อมกับตัวของ Smart Assistant นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ค่อนข้างจะให้มาครบพอสมควร ลูกเล่นอื่นๆนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก realme รุ่นอื่นๆเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆเนี่ยค่อนข้างมาให้ครบ แล้วก็มี Store นะครับของมันเนี่ยครับ ก็คือเบื้องต้นของ UI ต่างๆเนี่ยผมถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็หน้าจอ Touching ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับรุ่นระดับไม่เกิน 20,000 บาทเนี่ยผมถือว่า Touching เนี่ยก็ติดนิ้วดีใช้ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ค่อนข้างง่ายนะครับ โดยส่วนนี้นะครับ ส่วนบนที่ผมชี้อยู่เนี่ย มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ รวมถึงการใส่ซิมการ์ดแล้วก็อะไรพวกนี้ต่างๆ ก็มีมาให้หมดนะครับ หน้าจอนั้นเราก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกของอุณหภูมิสีต่างๆได้ พร้อมกับตัวของ OSME IE Vision นะครับ แล้วก็มีการปรับเรื่องของ Screen rate นะครับ หรือค่า refresh rate เนี่ยสามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าปรับได้ถึง 120 มากกว่า realme X2 Pro ที่ผมใช้ประจำอยู่นะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ Smart Service นะครับ ก็คือว่าคุณขับขี่หรือคุณขับรถอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะมีโหมดที่ไว้ควบคุมนะครับ เช่นว่า เอ้ย ถ้าคุณไม่ได้ต่อบลูทูธเนี่ยนะคุณขับรถอยู่เนี่ย มันก็จะตัดนะครับ หรือว่าจะเข้าดูโหมด Do not disturb อะไรเงี้ย ถ้าเป็น Light Mode นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เป็นปุ่มโทรอย่างเดียวนะครับ Security อะไรต่างๆ รวมถึงแบตเตอรี่นั้นก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ปุ่มอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะอัปเดตได้ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าแล้วจะใช้งาน 2 หน้าจอทำยังไงนะครับ กด Reset App ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ 2 จุดข้างบน เห็นคำว่า Split Screen ไหมครับ Split Screen นั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้จึ๊บ แล้วเราจากนั้นเราเลือกแอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งนะครับ เลือก Google Chrome ก็ได้ เนี่ยครับ แค่นี้เองก็จะแบ่งเป็น 2 หน้าจอได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าอ่ะฉลาดดีเหมือนกัน และถ้าสมมติไม่ใช้ผลักลง แค่นี้เองครับ ก็จะกลับมาหน้าจอปกติ เนี่ยครับ ก็คือพื้นฐานของฟีเจอร์ในตัวของระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ สำหรับกล้องหลังของ realme X3 SuperZoom นะครับ ต้องเอาแบบนี้ให้เห็นแสงกันนิดหนึ่ง โดยกล้องหลังมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ความละเอียดก็คือตัวหลัก 64 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ ตัวที่ 2 นะครับเป็น Periscope นะครับ 8 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถ Optical Zoom ได้ถึง 5 เท่านะครับ ดิจิตอลนั้น 60 แล้วก็ตัวของ Hybrid 10 เท่านะครับ ตัว 8 ล้านพิกเซลเป็นตัว Ultra Wide นะครับ และ 2 ล้านเป็น Macro สังเกตก็คือเลนส์นั้นก็จะมีความใกล้เคียงกับตัวของ realme X2 Pro แต่ว่าตัวที่แตกต่างคือตัวนี้ครับ Periscope ด้านบนนั่นเอง และก็หันมาที่กล้องหน้านะครับ กล้องหน้านั้นก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ ความละเอียดนั้นก็คือ 32 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ 8 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ wide นั่นเองครับ
สำหรับในเรื่องของโหมดต่างๆในการถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับ realme ก็จัดมาให้ค่อนข้างหนักแน่นเลยทีเดียวนะครับ ก็เริ่มจากนี่ครับโหมด Night นะครับโหมดกลางคืน นะครับ ก็จะมีสามารถตั้งค่าได้ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ก็จะมีโหมดของระบบ Ultra Steady ซึ่งสามารถเปิดเป็น Max หรือเป็นปกตินี้ได้นะครับ ก็คือความแตกต่างนั้นก็คือระยะของเลนส์นั่นเองครับ มี HDR ด้วย แล้วก็สามารถถ่ายภาพแบบ ตัวของเอฟเฟกได้เอฟเฟกนี่คือการละลายหลังนะครับ แล้วก็มีตัวของ ฟิลเตอร์ให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะครบ ส่วนภาพปกตินะครับ ก็สามารถปรับ Beauty Mode ได้แบบนี้ครับ แล้วก็มีตัวของ AI นะครับ เป็น Desert Color พร้อมกับตัวของฟิลเตอร์ให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ HDR ปรับเป็น auto ได้ มี LED Flash มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่งให้เปิดเป็นไฟก็ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับ ในโหมดต่างๆเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ frame timer แล้วก็ตัวของ Setting นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้ คุณสามารถเปิด Watermark นะครับ ตั้งชื่อรุ่นแล้วก็ตั้งชื่อว่าใครเป็นคนถ่ายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ มีฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างเยอะ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็นี่ครับ รองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K นะครับ ลองปรับว่า 4K 60 frame rate ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ตัว Full HD ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับ ยังมีโหมด Portrait นะครับ ปรับ AI ได้ โหมด 64 ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือโหมดความละเอียดสูงสุด แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆ เช่น Google Lens นะครับ มีสแกน Text ได้ด้วย มี Ultra Macro นะครับ ซึ่ง Ultra Macro นั้นเราสามารถที่จะถ่าย วัตถุได้ใกล้นะครับ ใกล้เพียงใดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมสามารถส่องเห็นคำว่า M40i ได้ค่อนข้างชัดเจนเลย แม้กระทั่งฝุ่นก็เห็นนะครับ
แล้วก็ยังมีโหมด Pro นะครับ โหมด Expert นะครับ เราสามารถที่จะตั้งซูมได้เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งซูมได้ถึง 5 เท่า แล้วก็มีเรื่องของ detail อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็การซูมนะครับ ก็จะเกิดจากตรงนี้ครับ เราจะเลือกเป็นทั้งเลนส์วายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับระยะของการซูมได้นะครับ ซูม 10 เท่านะครับ ก็จะยังคงคมชัดอยู่นะครับ อันนี้อาจจะสูญเสียเรื่องของการโฟกัสไปบ้าง เพราะว่าวัตถุนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลนะครับ แต่ถ้าเราซูมได้ถึง 60 เท่าเนี่ย มันก็โหมันก็แทบจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าใกล้อย่างมากเลยทีเดียว ถือว่าโหมดของกล้องเนี่ยค่อนข้างจะครบครันนะครับ เน้นการถ่ายภาพค่อนข้างดีนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะทำงานเฉพาะ 1 โหมดตัวนี้ก็คือวิดีโอนะครับ ลองกลับไปโหมด night อ้าวโหมด night ทำงานด้วยดีใจจัง มันก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้มุมกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็โหมด Beauty มาดูกันว่า Beauty ปรับอะไรบ้าง โอ้โห ปรับได้เยอะนะครับ เอาหน้าเรียว เอาตาโต จมูก Shading มี Touch Up มี 3D โอ้โห ค่อนข้างเยอะ แล้วก็นี่ครับเป็นตัวของฟิลเตอร์ รวมถึงเนี่ยครับก็จะเป็นโหมดต่างๆ เช่น เราสามารถถ่ายกล้องหน้า Slow Mo ได้ ถ่ายกล้องหน้า Panorama ได้ แล้วก็ Time Lapse ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โอ้โห ถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการปรับ วิดีโอได้นะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นการทำให้เกิดการ bokeh ละลายหลังได้นะครับ พร้อมกับระบบกันสั่น แล้วก็ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เราสามารถปรับได้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD แล้วก็สามารถเลือก format ได้เหมือนกับกล้องหลังนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟีเจอร์ต่างๆของกล้องหน้าและกล้องหลังนั้นถือว่าทัดเทียมกัน แล้วภาพออกมานั้นจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้ลองถ่ายวิดีโอด้วย realme X3 SuperZoom นะฮะด้วยกล้องหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าปกติที่ไม่ได้เปิดระบบกันสั่นนะครับเดี๋ยวผมลองเดินถ่ายดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเพิ่มเป็นโหมด Ultra Steady นะครับ ซึ่งเวลาเราถ่ายนั้นก็ยังเป็นแสงน้อยอยู่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ตัวของ realme X3 SuperZoom นะครับ ก็ทำได้ที่ 475,526 คะแนน โอ้โห สูงดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โดยแน่นอนว่าตัวของ CPU นั้นจะเป็นรอง GPU นะครับ เพราะ GPU นั้นค่อนข้างที่จะแรงกว่าอย่างชัดเจน อุณหภูมิที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ตอนแรกจะสูงนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดลงมานะครับ แต่อยู่ระดับ 40 กว่าองศา ก็ถือว่า ระดับนี้เป็นปกติของมือถือระดับนี้ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันดีกว่าครับว่าสเปคของมือถือตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับ realme X3 SuperZoom นะครับ ก็จะมีขุมพลังเป็น Qualcomm Snapdragon 855 Plus นะครับ ก็คือตัวเดียวกับ realme X2 Pro แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอนะครับ Adreno 640 ความละเอียดหน้าจอก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ 2400 คูณ 1080 นั่นเองครับ แล้วก็ตัวของแรมเป็น LPDDR4 ขนาด 12 กิกนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรุ่นตัวของ X2 Pro แต่จะได้ความจำในตัว 256 กิกก็เท่ากับ X2 Pro แล้วก็เป็น UFS 3.0 ด้วยนะครับ รองรับ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 แล้วก็ Wi-Fi เวอร์ชัน 802.11 AC นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะให้มาครบ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 4,200 มิลลิแอมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอประมาณเลย แล้วก็รองรับระบบ Drive Charge 30 วัตต์นะครับ อาจจะฟังดูน้อยกว่าตัวของ X2 Pro แต่ก็กำลังถือว่าสูงอยู่นะครับ แล้วการเล่นเกมจะเป็นไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมตัว Asphalt 9 กันดีกว่านะครับ ว่าตัวของ realme X3 SuperZoom นะครับ จะเป็นอย่างไร เบื้องต้นนะครับ ภาพออกมานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ข้อดีของมันก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมลองปิดลำโพงตอนนี้สังเกตว่าเสียงออกข้างเดียวนะครับ ตัวเครื่องนั้นก็มีการถอยสเปคลงมาจาก X2 Pro หลังจากที่เมื่อกี้บอกไปแต่ขั้นต้นว่า ตัวนี้เป็นสเตอริโออันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ ตัวของ mono ข้างล่างเท่านั้น แต่ว่าเสียงออกมานั้นเป็นแบบสเตอริโอ surround เพราะว่าตัวของลำโพงนั้นค่อนข้างที่จะดีใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวภาพที่ออกมานะครับโหให้ความค่อนข้างที่จะ smooth และลื่นไหลดีใช้ได้ การสัมผัสแล้วก็การแตะอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความแม่นยำสูงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยก็คือไม่ควรพลาดกับมือถือรุ่นนี้ครับ
ผลการทดลองของการใช้แบตเตอรี่ในตัวของ realme X3 SuperZoom นะครับ ที่มี ขนาดแบตเตอรี่นั้นค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ที่ หลายมิลลิแอมอยู่นะครับ ก็ทำได้ 17 ชั่วโมง 8 นาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอึดอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับ มือถือตัวนี้นะครับ แล้วก็ในโหมดของระบบการจัดการพลังงานนะครับ ก็ยังมี มาให้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอ 120 Hz ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีเรื่องของระบบ power saving mode นะครับ เราสามารถสั่งเปิดได้หรือว่าจะให้ระบบมันเปิดอัจฉริยะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ การปลดล็อกเรื่องของการหลับของแอปนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มี performance mode ด้วย performance mode ก็คือถ้าเกิดสมมติเราต้องการเล่นเกมนะครับ ก็เป็นโหมดที่คุณสามารถกดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้นะครับ แอป Quick Feed นะครับ ก็จะมีมาให้เหมือนกัน รวมถึงนี่ครับสกรีนของ Battery Optimize นะครับ ก็จะมีเรื่องของการจัดการที่ทำให้มันยืดยาวมากขึ้น
ส่วนในเรื่องของการใช้นำทางนะครับ realme X3 SuperZoom ก็ยังคงให้การบอกพิกัดที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับ โดยรองรับทั้ง GPS แล้วก็ AGPS นะครับ ส่วน Wi-Fi รองรับ Wi-Fi AC นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 และก็ 4G LTE มาให้ทั้ง 2 ซิมนะครับ เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยครับ
ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับ realme X3 SuperZoom นะครับ ซึ่งสีที่เราได้รับมานะครับก็คือสีขาวนั่นเองมีความสวยบริสุทธิ์ผุดพองอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจุดเด่นก็อย่างที่เล่าไปนะครับ ก็เป็นมือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าเงินนะครับ เพราะว่ามันได้คุณสมบัติต่างๆ ทั้งกล้องซูมได้เยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างนิ่งนะครับ รวมไปถึง Snapdragon 855 Plus ที่เล่นเกมได้ลื่นในราคาก็เท่ากับ X2 Pro นั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ไปซื้อหากันทางออนไลน์นะครับ ส่วนจุดอ่อนของรุ่นนี้ก็แน่นอนครับว่ามันมาอยู่ในยุคของที่ 5G เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มี 5G ให้เรานะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับมือถือตัวนี้ครับ แล้วก็มาพบกับรีวิวได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ รวมถึง อย่าลืมติดตามอ่านบทความรีวิวใน ITCOOLGANG.com นะครับ